เจดีย์วัดพระรูป เป็นเจดีย์ที่เป็นทรงปราสาทยอด ซึ่งเป็นเจดีย์รูปแบบหนึ่ง ที่เริ่มแพร่กระจายและเป็นที่นิยมกันอยู่ในแดนภาคเหนือของไทยล้านนาสุโขทัยมาก่อน แล้วจึงถูกทำลายทอดลงมายังดินแดนภาคกลาง ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น เช่น เจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์ประธานวัดพระแก้ว อำเภอสวรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ก็มีลักษณะเช่นนี้ เจดีย์วัดพระรูปนี้สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ประธานของวัดมาแต่เดิม ก่อสร้างด้วยอิฐเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมของเจดีย์ประกอบด้วยส่วนฐาน ฐานล่างสุดเป็นฐานของเฉียงในสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตั้งแต่ฐานบัวคุมแก้วในผังมุม ในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นพุทธศตวรรษที่ 19 ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ความเห็นความสัมพันธ์ของเมืองสุพรรณบุรีกับเมืองแพรกศรีราชาในช่วงเวลานั้น ลายปูนปั้นโดยมีการปั้นเพิ่มเติมส่วนที่ชำรุด และปั้นปิดทับของเดิมดังปรากฏมีร่องรอยอยู่ ลวดลายปูนปั้นที่เกิดจากการบูรณะครั้งนี้สามารถเทียบได้กับลวดลายของปูนปั้นที่ปรากฏที่วัดมหาธาตุจังหวัดลพบุรี พระปรางวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงสันนิษฐานว่ามีการบูรณะระยะแรกน่าจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 ส่วนการบูรณะในระยะที่สองมีการทำฐานบัวล้อมรอบฐานเจดีย์ทางด้านทิศตะวันตก เก๋งจีนวัดพระรูป จากคำบอกเล่าของคุณยายสมพันธ์ นิยายนพออายุ 80 ปีเมื่อพ.ศ. 2521 หลานของผู้สร้างเก๋งจีนนี้ หลังนี้ชื่อระบุผู้สร้างเก๋งจีนว่านายชุนจุ้ย แซ่เฮงต้นตระกูล นิยายน ชาวจีนที่เดินทางเข้ามาตั้งฐานอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยสร้างเรือนแพอยู่อาศัยริมแม่น้ำท่าจีนบริเวณเหนือวัดพระรูป ประกอบอาชีพซื้อขายข้าวเปลือก แล้วส่งไปขายที่กรุงเทพจนมีฐานะร่ำรวย จึงคิดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงได้สร้างเก๋งจีนขึ้นที่วัดพระรูปในปีพ.ศ.
2450 เพื่อสันนิษฐานเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปจำนวนเท่ากับอายุของผู้สร้างตามความเชื่อในคราวที่สร้างเก๋งจีนนั้น
มหาลัยธรรมศาสตร์
อืม
สำนักไทยคดีศึกษานะครับเขาก็เลย มาช่วยออกแบบ ให้เราก็มีช่างอยู่แล้วก็ค่อยๆ อย่างเช่นผนังที่เป็นไม้เงี้ยเราก็เอาไม้เก่าๆมาทำ
อืม
ออกแบบตู้ออกแบบอะไรนะค่อยๆทำ
อืม
ทุกชิ้นทำทะเบียนหมด
ครับ
คือพิพิธภัณฑ์เราต้องมีทะเบียน
ใช่ใช่
เราจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างจัดแสดงแล้วเราก็ทำคลังนะครับกุฏิหลวงพ่อดีนะเรามีคลังเก็บ
อ๋อ อ๋อทำ
เราไม่ได้เอาทุกชิ้นมาจัดแสดงนะเราเอาบางส่วนแล้วก็
อืมอ๋อ บางอืม
ถึงเวลาสัก5 ปี 10 ปีภายภาคหน้าเนี่ยเราก็จะอาจจะได้ วนเวียนเปลี่ยน
อืม
รูปแบบนิทรรศการ
ครับ
อย่างป้ายแสดงเนี้ยเราก็เดี๋ยวสักพักเราก็ปรับเปลี่ยนได้เพราะมันเป็นสติกเกอร์ลอกปุ๊บเราก็เอาข้อมูลใส่
อ๋อ ครับ นี่ใช่หมาเก่าเนี่ย
ในปัจจุบันนี้หลวงพ่อบอยเจ้าวาดวัดพระรูปองค์ปัจจุบัน ได้ทำการ เก็บรวบรวมของเก่าภายในวัด มีตาลปัตรมีพระพุทธบาทไม้ พร้อมทั้งสิ่งที่มีความสำคัญในวัดทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา เรียกว่าท่านจบปริญญาโท ที่วัดไร่ขิงก็เป็นลูกศิษย์ มหาจุฬาเรียนที่วัดป่านี่แหละ ท่านใช้ความรู้ที่ท่านได้เรียนมา เอามาใช้ในทางพระศาสนา คือการรวบรวม ของเก่าที่หลวงพ่อดีอดีตเจ้าวาด ได้รวบรวมไว้เป็นวัตถุมงคลบ้าง เป็นพวกสิ่งของเก่าๆซึ่งน่าชื่นน่าชม ใครมีโอกาสไปแวะพระพุทธรูปก็มีโอกาสได้เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมีภาพเก่าๆ ตอนที่วัดพระรูปติดอยู่ที่แม่น้ำท่าจีน มีภาพทางขึ้นแล้วก็มีวัตถุมงคลหลวงพ่อดีหลายรุ่นด้วยกันมีทั้ง ที่ปั๊มพระยังอยู่นี่เป็นเจ้าวาดวัด
เออ
พระรูปองค์ปัจจุบันเราเรียนมาด้วยกัน ภาพนี้ก็เป็นภาพเจดีย์วัดพระรูปหลวงพ่อดีหลวงพ่อดีนี่นำญาติโยมเขา ทำกำแพงหรือว่าทำท่าที่วัดพระรูปเพื่อสะดวกแก่การเดินขึ้นนี่เป็นพระบาทพุทธบาทไม้ เก่ามากมีหลายอย่างมีทั้งธรรมาสน์ มีทั้งบุษบกหรือแม้แต่ช่อฟ้าท่านก็มาเก็บรวบรวมไว้ของเก่าๆมีภาพวาดต่างๆนี่พระธรรมเก่าๆและนี่ก็คือตาลปัตรสมัยก่อนใช้สวดศพ4 อันท่านก็เก็บรักษาไว้ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็น ตาลปัตรใช้ใบตาลทำ มีของขลังมากมาย นี่พระบาท พระบาทนาไม้นี่น่าจะชาวบ้านยกมาที่ต้นโพให้รัชกาลที่6ได้ดูนะรัชกาลที่6ก็เคยเสด็จมาที่นี้ ก็นี่พระอุโบสถ ที่บูรณะขึ้นได้สร้างขึ้นในสมัยหลวงพ่อดีถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มีประวัติมากมายประเพณีชักกะเยอนี่เป็นศาลาเก่า ศาลาหลังเก่าที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างมีเป็นศาลาเก่าน่าจะเป็นศาลาหลังปัจจุบันนี้แหละปัจจุบันนี้ก็ทำสวยงาม นี่หลวงพ่อดีเป็นผู้นำประชาชน ได้สร้างกำแพงหรือต้องการที่จะมาให้ดินเนี่ยพังลงไปหน้าวัดพระรูป นะว่าวัดพระรูปเมื่อก่อนก็จะมีทางลงไปแม่น้ำท่าจีนเมื่อตอนเด็กๆผมก็ยังเห็น มันมีพวกเรืออะไรต่ออะไรจอดเยอะแยะหมด หลวงพ่อดีท่านก็เก็บรวบรวมเป็นเจ้าวาดเป็นเกจิที่มีความ เข้มขลังคนรู้จักมากมาย เวลาสวดเวลาเสกมีงานก็จะนิมนต์หลวงพ่อทินหลวงพ่อดีและหลายๆรูป ที่เป็นพระสุพรรณรวมทั้งต่างจังหวัดก็มีนี่ภาพเหล่านี้หายไปอันนี้เจดีย์ปัจจุบันนี้บูรณะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามเมื่อก่อนก็มีสภาพอย่างนั้นแหละอย่างที่เราเห็น เป็น ของเก่ามากมายเป็นพวก เจดีย์เก่าๆ เหมือนว่าจะมีเจดีย์สมัยธราวดีอยู่ด้วยเป็นเจดีย์เก่าของวัดเนี่ยตามที่ อาตมาได้ไปศึกษามาเพราะว่าเจดีย์วัดพระรูปเนี่ย มีอายุยืนยาวนานถึงสมัยธราวดีเพราะว่าเป็นอิฐศิลาแลงอยู่ในวัด ก็น่าจะวัด ค่อมกันอยู่นี่หลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคล สมัยนั้นก็รู้จักท่านดีปัจจุบันนี้ก็ท่านก็อยู่สุขภาพแข็งแรงอยู่วัดป่า นี่เป็นเก๋งจีน เก๋งจีนก็มีประวัติก็ไม่อยากอ่านเยอะแยะใครอยากไปดูก็ไปดู มีประวัติชัดเจนว่าสร้างเมื่อไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไรกรมศิลปากรเขา ก็จัดเป็นระเบียบดี ว่าเก๋งจีนนี้สร้างเมื่อไรเจดีย์สร้างเมื่อไรมีความเกี่ยวข้อง มีความเกี่ยวโยงกับเจดีย์ในประเทศไทยวัดไหนจังหวัดไหนมั่ง เนี่ยตรงเนี้ยเก่าที่สุด มีอิฐศิลาแลงปนอยู่ ก็น่าสนใจ น่าจะสร้างก่อนสมัยอยุธยานะวัดเนี่ย สมัยธราวดีก็พศอะไรพวกเราก็คิดดูเอง ก็มีโอกาสไปเที่ยวอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆกับ วัดประตูสารนั่นแหละอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน ใครมีโอกาสก็ไปหลวงพ่อบอยท่านก็ เป็นพระที่มีเมตตากรุณาไปก็ท่านก็ต้อนรับ อย่างดีท่านก็เดินอยู่แถวนั้นแหละ ฉะนั้นก็เป็นโอกาสเป็นบุญของวัด ที่ได้เจ้าวาดที่มีความสนอกสนใจรวบรวมของเก่า ซึ่งไม่ให้หายไปทำให้เป็นสัดเป็นส่วนก็น่าอนุโมทนาสาธุครับ